เอาบทเพลงสุดท้ายนะครับทิ้งทวนกันสักนิดนึงนะฮะเพลงนี้หลายๆคนอาจจะเคยฟังนะครับเพลงอ่ะเพลงอะไรครับ โอ้ยมีคนรู้ทันตลอดเลยอ่ะ อารักเก่าข้างกองฟางมาเลยครับ ช่วยร้องหน่อยครับน่าจะขึ้นไม่ทัน ที่ข้างกองฟาง สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบบางของร่ม ไทย เคยฟังฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็นปี คงลืมพี่ เสียแล้วสินะ ลืมคนบ้านป่าเคยดำกล้า เอาแรงกัน คงลงกลิ่นเงินล้านลืมแฟนทางบ้าน เคยอุ้มเคยโอบ ขอบคุณครับ ยังพี่ยังไม่ลืม ยังดูดดึก สวัสดแน่ชัด ขอบคุณครับแม่ เคยห่อข้าวต้มมัด ไปใส่บาตร เทโว ขอบคุณครับแม่ ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศนาโม วันออกพรรษา รักเก่า ใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ไปลา ไม่กลับมา คอยน้องคอยท่า ไม่เห็นหน้า มาสักที คงพบใหม่แล้วสิจึงลืมรักพี่ที่ข้างกองฟาง ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ รักเก่า ใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ไปลา ไม่กลับมา คอยลงคอยท่า ครับแม่ ไม่เห็นหน้า มาสักที ขอบคุณครับแม่คงพบใหม่แล้วสิจึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ ฝั่งนี้ด้วยเหรอครับแม่แป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าเน็ตเน็ตกินหมดแล้วนะขาเขอ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับไรอันด้วยนะคะ โอ้โห แม่แม่ใจเย็นๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจัดระเบียบให้นะคะ อ่า <laughs> เดี๋ยวทุกคนอยู่ในความสงบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ถ่ายรูปและได้ใกล้ชิดกับน้องทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
โอเค ไหวไหมไรอัน
ยังได้อยู่ครับพี่
ฉันเห็นพวงมาลัยแล้วฉันขนลุกมากเมื่อวานว่าสอนรามน้ำเพชรเขาได้เยอะแล้วนะวันนี้ไรอันแบบว่าท่วมมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจัดคิวให้ได้มอบใกล้ๆกับน้องนะคะรอแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณครับ
นะโหแฟนคลับเยอะมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จัดไปครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวฝั่งนู้นจะไปหานะจ๊ะสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ
ดูดู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ไหวแล้วล่ะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับได้ครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่
จ้ะ
ขอบคุณครับแม่
อ่าแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคไหม <laughs> ทุกคนอยู่อยู่กับที่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ใกล้ชิดได้ใกล้ชิดได้ให้ของน้องนะคะด้านบนด้วยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ดีกว่าไม่เหยียบดีกว่า คุกเข่าดีกว่า ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยด้านล่างเข้าไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเอาโอเคขอเสียงปรบมือให้กับไรอันอีกหนึ่งรอบด้วัยนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณคร บมาฝั่งนี้บ้าง
อ่า เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้แป๊บหนึ่งฝั่งนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคนอื่นรอแป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆไม่ต้องเดิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ เดี๋ยวเราเปิดโอกาสให้ได้ถ่ายรูปกับน้องนะคะสักครู่หนึ่ง
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับแม่ขอบขอบคุณครับแม่
แม่แม่เยอะมาก
ขอบคุณครับแม่ จะอุ้มยายอันกลับบ้านเลยเหรอโอ้ยแม่สุดยอดขอบคุณครับกระเป๋ามีกระเป๋ากางเกงขอบคุณครับ
เยอะ ใจเย็นนะทุกคน
ครับแม่ขอบคุณครับ
อ่าแป๊บหนึ่ง
โทษครับแม่ขอบคุณครับ
สักครู่
ได้ครับแม่ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
โอ้ยมีแต่คนรักน่ะ
นะ
โอเคไหมคะ
ครับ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  ขอบคุณครับแม่
โอ้ยบรรดาแม่เยอะมาก
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ใกล้ชิดทุกคนนะคะใจเย็นๆนะคะทุกคนอยู่กับที่ก่อน
ครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ขอบได้เลย จ๋าจ๋า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แอบเมานิดนึงนะ
สวัสดีครับ โอเคครับเดี๋ยวให้เคมได้
โอเคไหม โอเคไหม เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแบบด้านหลังบอกให้ไรอันเดินออกมาเลยดีกว่าเดินออกไม่ได้สิเดินออกไปปุ๊บนี่คงโดนลุมอ่ะ
ครับขอบคุณครับแม่ ครับแม่ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
แม่แม่ใจเย็นเดี๋ยวได้ได้ใกล้ชิดได้ถ่ายทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค ตายแล้ว แป๊บนึง
เดี๋ยวมานะแม่นะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวได้ทุกคนเดี๋ยวได้ทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวจัดคิวให้
เอาแม่มานะเอาไม่ใช่ผิดคน
นะคะ โอ้ อะ ฉันว่าฉันเคยเห็นพี่ก๊อตได้เยอะแล้วนะ วันนี้ไรอันเหมือนน่าจะทุบสถิติทุกคนที่เคยมา อันนี้พูดเรื่องจริงนะเพราะว่าทำงานเทศกาลเที่ยวงานวัดเจอศิลปินเยอะมากนะคะถ่ายรูปเลยใช่ไหมไม่ต้องสัมภาษณ์เลยใช่ไหม อ่ะโอเคโอเคขอเซลฟี่ก่อนอ่ะด้านหลังด้านหลังยกมือยกไม้ อ่ะหนึ่งพร้อมไหมคะตากล้องหนึ่งสองสามเอายิ้มยิ้มผ่านแมส อ่ะขอกดไลค์หนึ่งลูกกดไลค์ โอเค โอเค อ่ะขอ mini heart ให้หน่อยจ้าเดี๋ยวเธอนี่ไม่ดูแม่แม่เลยให้แม่นี่แม่ทำ mini heart แต่แม่ทำได้โอเคน่ารักนะคะ สุดยอดนะอ่ะเดี๋ยวขอมุมด้านนู้นนิดนึงค่ะสงสารไรอันนะเงินเต็มเลย <laughs> นี่เอาจริงๆนะทำมาเวทีนี้หลายปีมากพี่ก๊อตจักรพันธ์ นะคะ นี่เขาทุบสถิติพี่ก๊อตแล้วนะเนี่ยตอนนี้นะคะเออ แม่แม่ไม่ต้องเบียดกันนะเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้ถ่ายเป็น group shot นะคะเป็น group shot The Face เลยทีเดียวโอเคไรอันฝั่งนี้ด้วยค่ะลูก ฉันฉันเป็นห่วงน้องเหลือเกินกลัวหลังหักนะคะโอ้โห เงินแน่นๆอ้าวแม่แม่โบกไม้โบกมือ แม่แม่โบกไม้โบกมือ สุดยอด นะคะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับไรอันไม่หมดหนี้ด้วยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ โอเคแล้วนะลูกนะ
ครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึง
สัมภาษณ์
โอเคสัมภาษณ์นะคะรู้สึกยังไงบ้างได้มาเทศกาลเที่ยวงานวัดที่แฟชั่นไอแลนด์
โอ้โหดีใจมากครับพี่คือมันเป็นงานที่เหมือนย้อนยุคย้อนวัยเราด้วยใช่
จ้า เดี๋ยวก่อนเธอทันเหรอย้อนวันวานแบบเนี้ยเอาเอา
ก็ทานทานอยู่ครับ
หายใจก่อน <laughs> เหนื่อยไหม
นิดหน่อยครับพี่แต่ก็ได้กำลังใจจากทุกคนก็ชื่นใจและก็หายเหนื่อย
สุดยอดพี่แอบเมาส์นิดนึงนะ คือทุบสถิติทุกคนที่เคยมาจริงๆวันนี้แจกบัตรคิวสิบโมงแม่แม่มากี่โมงคะ เจ็ดโมงเช้าค่ะศูนย์การค้ายังไม่เปิดเลยนะคะและไม่ได้มาแค่ในกรุงเทพนะ นครศรีธรรมราชอยู่ไหน มาจากนครศรีธรรมราชมีใครให้ไกล้กว่านี้ไหม
โอ
ระยอง
โอ้โห
นะคะมีแม่มาจากไหน สุรินทร์ มีอเมริกาด้วยเหรอโหมีอเมริกาด้วย
โอ้โห
ฉันขนลุกแทน ฮะ ออสเตรเลียอเมริกา อืมแต่ละคนเป็นไงไรอันชื่นใจไหมลูก
ชื่นใจครับที่ยินข้างๆเมื่อกี้มาไกลมากปากซอย
กรี๊ดเลย <laughs> ฉันนี่กรี๊ดเลยปากซอยนะคะ ฮะ โอ้โห
โอ้ ขอบคุณครับ
ตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วสุดยอดนะคะอ่ะหายเหนื่อยเนาะ
หายเหนื่อย
โอเคนะคะให้น้องฝากผลงานนิดนึงไรอันตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ผลงานนะครับเพลงก็เพิ่งปล่อยไปนะครับเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งนะครับก็แล้วก็เพลงอีกเพลงแรกก็คือ
จ้ะ
รักเก่าข้างกองฟางครับผม
อ่ะให้ได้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 
อ่าได้เลยครับแม่ ได้ครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
อุ้ยแต่ละคน
ครับผมแล้วก็รายการไม่หมดหนี้ครับผมตอนนี้ก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามนะครับสามารถรับชมเพลงได้ที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับผมในนั้นก็จะมีเพลงของผมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆศิลปินท่านอื่นให้เลือกรับชมครับผม
อ่าโอเคเอาขอเสียงปรบมือให้กับไรอันอีกหนึ่งครั้
ขอบคุณครั
ง อ่ะ
บ
เดี๋ยวให้ไรอันไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราขอจัดที่เพื่อให้น้องมาถ่ายรูปนะคะ
ได้ครับ ได้เลยครับ ได้ครับ
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่เดี๋ยวได้ทุกคนเดี๋ยวได้ทุกคนให้น้องไปพักผ่อนด้านหลังนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวขอคุยกติกาแป๊บหนึ่งค่ะแม่แม่
ได้ครับแม่ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ทุกคนนะเดี๋ยวได้ให้ทุกคนเดี๋ยวขอแม่แม่ฟังหนูก่อนนะคะเนื่องจากพื้นที่